ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้
จากพงษ์สีฟาร์มนะครับ
อยู่ ฟาร์มพงศรี
ครับ
อันนี้วัวอยู่ จังหวัดใดครับเนี่ย
จังหวัดสุรินทร์ครับอำเภอเมืองครับ
วันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับผมปิ้งครับชื่อจริงก็ณัฐนนท์ดงภูยาครับ
ปิ้ง ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นวัว พันธุ์ใดครับนี่
เป็น วัวสาวครับเป็นวัวกำลังทำท้องครับ
วัวสาว
ครับ
มีเปิดราคาไหมครับ
เปิดทุกตัวครับ
เปิดทุกตัว ผมหนึ่งนะผมเหยียบได้ไหม
ครับ
โอ้ งามอีหลีครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่ต้องถามพี่อีกนะครับผมไม่รู้200,000ขึ้นนะครับตัวนี้
200,000ขึ้น
ครับ
แม่แดงล่ะเหมือนกันปะ
ครับ
โอ้ งามอีหลีครับ อันนี้เป็นวัวบรามันเลือดร้อยเลยป่ะครับ
ครับบรามันเลือดร้อยครับ
อ๋อครับ ไอ้ข้อต่อไปนี่นะครับตัวนี้
ครับ นี่ก็เป็นวัวสาวครับ
วัวสาว
ครับ
ตัวนี้ เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม่รู้นะครับ
<laughs> เจ้าของไม่อยู่
ครับเจ้าของไม่อยู่
หมอเอกไม่อยู่
ครับ
เสียดายเนาะ ผม มารอบหนึ่งก็หมอเอกก็ไม่อยู่
แกไปทำงานทุกวัน
ตัวนี้ถ้าประมาณก็ประมาณกี่บาท
น่าจะ200,000ครับ
200,000อัพเนาะ ครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> ไอ้
สวัสดีครับ ตอน
วัวตัวน้อยนี่เป็นวัวหย่านมเหรอครับ
ครับเพิ่งจับมาหย่านมแล้วก็ มาตีเบอร์
ตีเบอร์
เสร็จ
มันราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ราคาเปิดไว้ที่แสนต้นๆครับ
แสนต้นๆอ๋อครับ
ครับแล้วแต่ตัวครับ
แล้วแต่บางตัว
ใช่
<laughs>
แล้วก็จะมี วัว คอกนี้ก็จะเป็นวัวเอามาฝึกครับฝากเลี้ยง
ห้องนี้ป่ะครับ
ครับ
โอ้สวยมากเลย โอ้งามอีหลีครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น แม่ SG ครับตัวนี้
มันดุไหมพี่
เชื่องครับเชื่องทุกตัวครับ
เชื่องไหม ถ้าผมเข้าเดินเข้าไปถ่ายได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โอ้หรือช้าง โอ้ตัวใหญ่มากเลย <laughs> จี ห้องนี้แหละครับ
คอกนี้เป็นแม่ SK ครับได้ลูกแฝด
โอ้ได้ลูกแฝด
ใช่ครับ
โอ้ ห้องนี้เปิดไหมครับ
เปิดเหมือนกันครับ
อันนี้ราคาที่เท่าไหร่ครับนี่
ราคาถ้าเป็น ลูกแฝดก็จะอยู่ที่ หมื่นปลายๆครับ
อ๋อหมื่นปลายๆอ๋อ
แล้วแต่ความสวยครับ
ลูกแฝด ตัวน้อยนี่ขายเท่าไหร่นะครับ
ตัว ซ้ายมือเนี่ยอยู่ที่ 50,000 60,000 ครับ
ซ้ายมือ50,000 60,000
ถ้าตัวขวามือก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อย
อ๋อสีมันเข้มกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
สีสวยกว่า
สวยกว่า
ครับผม
แต่ก็ลูกแฝด
ตัวนี้เหรอครับผม
ตัวนี้เป็น แม่ SK ครับแม่ SK ตัวนี้นี่เชื่องมาก
แม่ SK
แทบจะขี่ได้ตัวนี้
โอ้แม่ SK
ตัวนี้เชื่องมาก
สวยมากเลย ดูเนื้อดูหนังครับผม โอ้สวยหลาย ตัวนี้เปิดไหมครับ
เปิดครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ หลัก หลายแสนครับ
<laughs> หลายแสนเกือบเหยียบล้านวะ
สูสีครับ
<laughs> สูสี โอ้ ตัวนี้มีลูกกี่ตัวแล้วครับผม
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องถามหมอเอกอีกทีครับ
<laughs> ครับผม อ๋อนี่วัวสาวเหรอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวสาว วัวสาวก็จะแยกมาฝั่งนี้
โอ้ ถ้าตัวเล็กนี่เปิดไหมเอานี่เท่าไหร่ครับตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่ไม่แน่ใจครับตัวนี้ลูกพ่อนอกสวยครับตัวนี้
อ๋อพ่อนอก
ครับพันธุกรรมดี
ถ้าเป็นรุ่นวัวสาวแบบนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ200,000ครับ
200,000 กว่าบาท
ครับ200,000กว่าๆแล้วแต่ความสวยครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี ไอ้เล่สาวนำเข้า
<laughs> โอ้สวยมาก เล่สาวนำเข้าครับนี่
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเล่สาว
ตัวนี้นำเข้ามาประมาณ300,000 ครับ
โอ้ 300,000เล่สาว200,000 กว่าบาทนะครับนี่
ใช่ครับ200,000
พี่ทำไมตัวนั้นมันลูกๆน้อยๆมันขายถูกจัง หลักหมื่น
มันเป็นตัวผู้เลยครับ
อ๋อเป็นตัวผู้
ใช่ครับ ก็จะเป็นแม่ที่ท้องนะครับ
นี่แม่ทองครับ แม่เทา ถ้าแม่เทานี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เท่ากันครับสีขาวกับสีแดง
เท่ากัน อ๋อ แม่เทา อุ๊ย ฝั่งนี้แล้ว
ฝั่งนี้จะเป็นวัวที่จะทำท้องนะครับ ฝั่ง
วัวกำลังจะผสมครับ
ครับรอเป็นสัตว์
อ๋อครับ
บางตัวก็ผสมไปแล้วครับรอตรวจท้อง
อ๋อครับผม เปิดไหมครับข้องนี้
เปิดเหมือนกันครับแต่ข้อนี้ผมไม่แน่ใจราคา
ครับผม ขอบคุณครับ ฟังนู่นครับ
จะมีบีฟ แม่บีฟตัวหนึ่ง
แม่บีฟ
บีฟมาสเตอร์
เป็นตัวไหนครับบีฟมาสเตอร์
ตัวนะครับ
ตัวนี้บอก
ครับ
ตัวนี้บีฟมาสเตอร์
ที่จริงจะมีลูกของแม่บีฟเนี่ยแต่ก็เอาลงไปไว้ที่อีกฟาร์มหนึ่งแล้วครับ เราจะมีอีกฟาร์มหนึ่งอยู่ข้างล่าง
อ๋อครับ มีอีกที่หนึ่งบ่ วัวเยอะไหมครับ
ก็อีกที่หนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นชาโลเล่กับลูกผสมครับอยู่นั่น
อ๋อครับ
อยู่นี่ก็เป็นเลือดร้อยทั้งหมด
ครับผม ตัวนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับของนี้
คอกนี้ หลักแสนครับคอกนี้ก็หลักแสน
200,000อัพวะ
ครับ200,000 อัพ
ครับ
พันธุกรรมดีครับคอก คอกนี้แล้วก็จ่ายเหมือนแม่ เขาตัวนั้นก็ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่จ่าย
ครับ
แต่เวลา จ่าย
จ่ายลูกสวยบ่
แต่เวลาจ่ายลูกสวยครับจ่ายลูกชัดมาก
ครับผม
ตัวนี้
ครับโอเคครับ ครับวันนี้ก็ ขอบคุณ
นี่ครับ
ครับผม